สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาฝึกซ้อม โดยนะครับใช้เทคโนโลยี ต่างๆเข้ามาช่วยในการฝึกซ้อมลูกสั้นของเราเพื่อให้ เนี่ยเราเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้การฝึกซ้อมเนี่ยที่ได้ผล มากขึ้นนะครับ อุปกรณ์แรกเลยนะครับอุปกรณ์ไอทีแรกเลยที่เราเอาเข้ามาช่วยก็คือ นะครับเป็นกล้องวัดระยะนะครับ ในเรื่องของการวัดระยะเนี่ยนักกอล์ฟ หลายท่าน นะครับทั้งโค้ชทั้งโปรนะครับที่สอน ลูกศิษย์โดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็ยังไม่เข้าใจเท่าที่ควรนะครับ ว่าระยะหนึ่งหลาเนี่ย นะครับในการวัด ต่างๆเนี่ยเรากะระยะเนี่ย เราเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้โค้ชก็จะมาให้ นะครับข้อเท็จจริงที่ เป็นตรรกะที่ตรงมากที่สุดนะครับ1หลาเนี่ย เท่ากับ 0.91 เซนติเมตรนะครับยังไม่ถึง1เมตรนะฮะ1หลาเท่ากับ3ฟุตนะครับ อันนี้ให้ทุกคนเข้าใจไว้เลยนะครับว่า1หลาเนี่ย เท่ากับ3ฟุตเวลาเรา กะระยะขึ้นไปบนกรีนเห็นไหม กี่หลากี่หลานะครับแล้วเราก็ วัดด้วยเท้าของเราเดินขึ้นไปซึ่งบางคนเนี่ย อาจจะยังไม่เข้าใจว่า ต้องก้าวไปประมาณไหนเท่าไหร่นะครับ ให้เราเข้าใจเลยว่านะครับ นับตั้งแต่ส้นเท้าถึงปลายเท้านะครับก้าวให้ยาวที่สุดนะครับ จะเป็น1หลา3ฟุตพอดีพอดีนะครับ เท้าก้าวปกติก็คือประมาณนี้นะครับ ก้าวขึ้นไปอีก1 step นะครับ ก็คือประมาณ4ฝ่าเท้านั่นเองเกือบ4ฝ่าเท้าเกือบเต็ม4ฝ่าเท้านะครับเป็น1หลาของท่านนะครับ ต่อไปเราถึงจะวัด กะระยะได้แม่นยำมากขึ้นแล้วเวลาเราฝึกซ้อมก็เหมือนกันจะต้องกะระยะให้แม่นยำมากขึ้น วันนี้นะครับ โค้ชก็ได้นำ นะครับกล้องวัดระยะ มาวัดระยะของ การฝึกซ้อมนะครับระยะ ซึ่งโค้ช นะครับใช้การวัดด้วย9เนี่ยไปที่25แล้วก็40เดี๋ยวเราก็จะส่องกล้องดูว่าระยะจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นเนี่ย เท่ากับ การวัดด้วย9จริงหรือเปล่า เรามาทดสอบดูเลย จะยิงไป ธงแดงก่อนนะครับ นะครับ กล้องวัดระยะให้28หลาเท่านั้นเอง นะครับธงแดงแล้วก็ วัดย้ำลงไปอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ได้27อีกสักหนึ่งครั้ง ประมาณ28หลา จากตรงนี้ไปนะครับ ส่วนธงน้ำเงินนะครับ ธงน้ำเงิน อยู่ที่39หลา เกือบ40หลา40หลา ธงน้ำเงิน40หลา ธงแดง28หลา ธงแดง28หลาครับอันนี้คืออุปกรณ์แรกนะครับ ที่จะช่วยให้เราเนี่ย วัดระยะได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ เราจะเป็นที่ต้องได้ระยะที่แม่นยำและก็ ถูกต้องที่สุดนะครับเวลาเราฝึกซ้อมเนี่ย ก็จะทำให้การฝึกซ้อมของเราเนี่ย นะครับ เกิดความแม่นยำและก็ได้ผล นะครับมากที่สุด นะครับต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ นะครับ เป็น Flight Scope นะครับ ที่จะ ช่วยทำให้เรารู้ในเรื่องของ นะครับระยะ carry นะครับระยะทางระยะ carry นะครับ ball speed